พาแซลมอนไปหาหมอครับ
พาน้องไปโรงพยาบาลสัตว์ที่หัวถนนนะคะ เส้นทางค่ะ ครั้งแรกที่แซลมอนนั่งรถนะคะ
กลัวเหรอลูกกลัวเหรอจ๊ะ
ก็มีอ้อนงอแงนิดหน่อยค่ะไม่ยอมอยู่ในตะกร้า
ม่อนกลัวเหรอลูก แต่ว่าไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้อง ฟ้าสวยมากเลยจ้ามอน เก่งของเราสิอุเงี้ยว อันเงี้ยว
ถึงแล้วครับ เดี๋ยวน้องแซลมอนชั่งน้ำหนักก่อนแล้วก็รอพบคุณหมอนะคะ
เนี่ยดูแผลน้องค่ะมันแห้งเลยนะจริงๆอ่ะเนี่ย
ผลเลือดออกมาแล้วนะคะ สงสารน้องแซลมอนมากค่ะ
นี่นี่นี่เอารางวัลให้เห็นไหม
ให้รางวัลและปลอบใจแซลมอน โดยการพามาเลือกซื้ออาหารนะคะ น้องตื่นเต้นเป็นครั้งแรก
แซลมอน
ที่เห็นอาหารเยอะๆ
นี่เห็นไหม นี่ดูสิ มีอาหารเยอะแยะเลย
นี่นะคะ
แซลมอน
แล้วเราก็พาแซลมอนกลับบ้านค่ะ คงต้องดูแลกันเป็นระยะยาวเลยค่ะ
แซลมอน
แซลมอนมีผลเลือดออกมาเป็นลูคีเมียนะคะ มะเร็งเม็ดเลือดขาว และก็มีผลบวกของเอดส์แมว
สารจริงๆเลยนะลูกมา
สงสารน้องจริงๆค่ะ
อืมไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
อาหารเสริมแล้วก็ยาบำรุงนะคะ รวมถึงยาฆ่าเชื้อนะคะ ยาแก้อักเสบและจำพวกครีมและสเปรย์ที่ได้มาค่ะ แข็งแรงแข็งแรงนะจ๊ะ อยู่ด้วยกันนานๆจ้าแซลมอน